สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูรายละเอียดการอัปเดต patch ของตัวเกม ROM กันครับ แต่ก่อนจะเริ่มคลิปนั้นสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง จะขอช่วยกันกดติดตามช่องให้นิดนึงครับ เพื่อช่องจะได้เติบโตยิ่งขึ้น และทุกคนก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ patch note ที่ทางตัวเกมประกาศลงในเว็บไซต์ดีกว่าครับ เรื่องแรกที่มีการปรับปรุงก็คือตัว Echoing Corridor สำหรับเซิร์ฟใหม่นั้นตัว Echoing Corridor นั้นเข้าวันที่ 19 เมษายนเลยครับ ดังนั้นข้อมูลในการปรับปรุงใหม่นี้ทั้งหมดนี้เราก็ยังไม่สามารถเข้าไปดูได้ครับ ต้องรอให้ตัว Echoing Corridor เข้ามาก่อนครับ ผมจึงขอข้ามไปครับ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องปรับปรุงโซ่ Meteoric Chain แล้วก็ Lightning Chain ครับ หรือพูดง่ายๆก็คือโซ่คูณ 4 และโซ่คูณ 2 ครับ ทางตัวเกมจะเอาโซ่คูณ 2 ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นโซ่คูณ 4 ทั้งหมดครับสำหรับโซ่ที่ได้จาก quest board จะเปลี่ยนจากโซ่คูณ 2 ไปเป็นโซ่คูณ 4 ทั้งหมดนั่นเองครับ แล้วก็จะมีตัว NPC แลกระหว่างโซ่คูณ 2 ไปเป็นโซ่คูณ 4 ด้วย เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูในเกมอีกทีหนึ่งครับ เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องอัปเดตคอนเทนต์ คอนเทนต์แรกที่อัปเดตมาก็คือเปิดชั้น 2 ของ Palace of Beauty สำหรับเซิร์ฟใหม่นั้นตัว Palace of Beauty นั้นเข้าวันที่ 12 เมษายนพร้อมกับ Ancient Relic ครับ ดังนั้นก็ขอข้ามไปก่อนเช่นกันครับ เรื่องที่ 2 ก็คือปลดล็อกเนื้อเรื่องบทใหม่ อันนี้คือเราต้องเลเวล 150 ก่อนครับ ถึงจะมีเนื้อเรื่องบทใหม่เพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็สามารถทำ quest หลักได้ที่Night for Decision เพื่อเปิดเนื้อเรื่องบทใหม่ครับ อันนี้ก็ขอไม่ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าเลเวลผมยังไม่ถึงครับ ขอข้ามไปเช่นกันครับ เรื่องที่ 3 เรื่องอัปเดต Oracle Mirror เซิร์ฟใหม่ตัว Oracle Mirror ก็ยังไม่เข้าครับ เข้าอีกทีก็คือ 19 เมษายนเลยครับ ดังนั้นก็รายละเอียดตรงนี้ก็ต้องข้ามไปอีกเช่นกันครับ เรื่องที่ 4 ก็คือตัวเพิ่ม Artifact ใหม่ให้กับอาชีพนินจาและโดลัม ตัว Artifact นี้ก็คือเป็นตัวอาวุธเทพที่ได้จากการ Guild War นั่นแหละครับ ที่เมืองพอนเทล่า3เปลี่ยนตัว Spear Artifact ไปเป็น Artifact Token แล้วก็สามารถนำ Artifact Token นั้นมาแลกได้ทั้งตัว spear หรือตัวชูริเคนที่เป็นอาวุธของนินจาครับ แล้วก็ที่เมืองกิฟเฟน3นั้น จะเปลี่ยนจาก Hammer Artifact ไปเป็นตัว Artifact Token แล้วก็สามารถเอา Artifact Token มาแลกเป็นค้อนโยเนีย หรือว่าตัว Cat Gas อันนี้ก็คือเป็นตัวอาวุธของแมวครับ แล้วก็จะมีดอกจันโน้ตตรงนี้ด้วยครับ ก็คือชูริเคนถูกเพิ่มไปในพอนเทล่าแล้วก็ Cat Gas ถูกเพิ่มเข้าไปที่กิฟเฟนครับ ข้อที่ 5 ก็คืออัปเดต Ancient Relic อันนี้ของเราของเซิร์ฟใหม่เราก็จะเข้าวันที่ 12 เมษายนเช่นกันครับ ดังนั้นต้องรออีกหน่อยนึงครับ เรื่องที่ 6 ก็คือปรับตัว Cryptura Academy ให้เป็นห้องรวม อันนี้พูดโดยรวมๆน่าจะหมายความว่าเข้าไปอยู่ใน channel เดียวกันได้หลายๆคนประมาณนั้นครับ ส่วนรายละเอียดก็ผมก็ขอไม่ลงรายละเอียดครับ เรื่องที่ 7 ก็คือนักผจญภัยเลเวล 150 ขึ้นไป ไปยังซาอิดัสเฮลาจากเมือง E c r a t e เพื่อไปรับ quest Starbit กับ Origin Pixie น่าจะเกี่ยวเนื่องกับตัว รายละเอียด quest ด้านบนนะครับ อันนี้ก็ขอไม่ลงรายละเอียดครับ แล้วก็จะมีพวกฟังก์ชันตีบวกทีเดียวได้บวก4ทันที แล้วก็ ปรับปรุง skill Preparing for Edit อันนี้ก็คือตัว skill ที่ได้จาก skill rune อะไรต่างๆเนี้ยเราบันทึกลงในตัวหนังสือ ไวเมียโน้ตบุ๊กได้แล้วนะครับ ก็คือ save แล้วตัว skill นี้ก็จะโชว์ผลขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปเป็นตัว อาชีพอื่น skill นี้ก็อาจจะไม่ลบ แต่ว่าก็จะเป็นสีเทาแล้วกดใช้งานไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ เรื่องที่ 11 ก็คือปรับปรุงตัว Auto Skill ในตัวฟังก์ชัน Auto Skill นั้นตอนเราเลเวล 121 ขึ้นไปก็จะมีเท่าที่ผมดูตอนแรกก็คือจะมี ตัวช่อง Auto Skill เพิ่มขึ้นมาอีกแถวหนึ่งครับ เดี๋ยวยังไงก็จะลอง test ให้ดูในตอนเข้าไปที่เกมอีกทีหนึ่งครับ ทำอาหารและกินอาหารจากสมุดคู่มือนักผจญภัย อันนี้ ทำอาหารทำได้แล้ว แต่ว่ากินอาหารตรงสมุดคู่มือนักผจญภัยนี้เดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่ม costume ของตัวเผ่าโดลัม แล้วก็ใส่จำนวนการซื้อสูงสุดของพรีเมียม แล้วก็จะเป็นพวกรายละเอียดปลีกย่อยครับ เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ ยังไงก็เข้าไปอ่านในเว็บไซต์ของตัวเกมได้ครับ แล้วก็ตัว รายการสุดท้ายก็คือตัวแก้ปัญหาบั๊กครับ มีทั้งหมด 63 รายการเลยครับ ถือว่าเยอะมากๆครับ ยังไงเดี๋ยวเราก็เข้าไปลองดูในเกมกันอีกทีครับ เรามาดูเรื่องโซ่คูณ4แล้วก็โซ่คูณ2กันครับ เรื่องแรกก็คือของรางวัลที่ได้จาก quest นั้นเปลี่ยนจากโซ่คูณ2เป็นโซ่คูณ4อย่าง quest board แบบนี้ครับ
今日はどこへ冒険に出かけますか？
ก็คือได้โซ่คูณ4มา2เส้นครับ
はい、ミッション契約成功。はい、ミッション契約成功。はい、ミッション契約成功。
แล้วก็เรื่องต่อมาก็คือ สถานที่แลกเปลี่ยนโซ่ครับ สถานที่แลกเปลี่ยนโซ่ก็คุยกับ NPC สินค้าอีเวนต์คนนี้ได้เลยครับ ในร้านก็จะเอาโซ่คูณ2ออกไปแล้ว แล้วก็จะเพิ่มโซ่คูณ4เข้ามาด้วยการซื้อด้วยเงิน 100,000 หรือเราจะเอาโซ่คูณ2 2อันมาแลกเป็นโซ่คูณ4 1อันก็ได้ครับ ของผมมีโซ่คูณ2อยู่91อัน เดี๋ยวผมจะลองแลกมาสัก20อันแล้วกันครับ ขออภัยครับ10อันก็ดีกว่า10อันแล้วกันครับ เราก็จะเสียโซ่คูณ2ไป20แล้วได้โซ่คูณ4มา10อันครับ แล้วก็ วิธีต่อมาก็คือ แลกเปลี่ยนเวลาของโซ่ครับ บางคนอาจจะกดโซ่คูณ2ไปในตัวเยอะมากๆ แล้วก็มีเวลาค้างอยู่ อย่างของผมนี่ก็คือเป็นโซ่ Lightning Chain อยู่ครับ แล้วก็ยังมีเวลาอยู่ น่าจะเป็น 8 ชั่วโมงมั้งครับ ทีนี้เราเอามาเปลี่ยนเวลาได้ครับ จากตรงนี้ครับ แล้วก็เลิกแลกเปลี่ยนเวลา อ๋อ อันนี้ก็ระบุอยู่ครับ มีเวลาค้างอยู่ 440 นาที เปลี่ยนเป็นโซ่คูณ 4 ที่เวลา 220 นาทีครับ เราก็กดแลกได้เลยครับ เวลาโซ่ก็จะเปลี่ยนเป็นโซ่คูณ 4 แทนแล้วครับ แล้วก็มีระยะเวลาอยู่ที่ 4 ชั่วโมงครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราสามารถ ปิดแล้วก็เปิดโซ่ได้ครับ ถ้าเราจะฟาร์มเราก็ไปเปิดการใช้งาน ถ้าเราเกิดเราไม่อยากฟาร์ม เราอยากไปทำ quest แล้วก็ปิดการใช้งานของโซ่ก็ได้ครับ เราจะได้ไม่เสียเวลาของโซ่ครับ อันนี้ก็คือข้อดีที่เพิ่มเข้ามาครับ และอีกข้อหนึ่งก็คือ ตัวโซ่นั้นไม่จำกัดระยะเวลาแล้วครับ สามารถมีได้กี่อันก็กดได้หมดเลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องเติม VIP แล้วครับ เรามาดูเรื่องการเพิ่มแถบ skill auto กันดีกว่าครับ จะมีรูปแมวขึ้นมาตรงนี้ครับ เรากดปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนเป็นแถบ skill auto ได้ครับ ถ้าเกิดให้สังเกตก็คือจะมี2 skill แรกเท่านั้นครับที่ไม่เปลี่ยน แล้วก็จะเปลี่ยน skill ที่เหลือครับ ประโยชน์ก็คือน่าจะเพิ่มให้เราสามารถใช้ skill สลับใช้ได้อย่างรวดเร็วขึ้นประมาณนั้นครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ผมจะลองจาก หน้าที่2เป็นเซต skill ของตัวคลาส4ครับ ทีนี้พอเราอยากเปลี่ยนเราก็กดเข้ามาที่ skill ครับ แล้วก็กดสลับ แล้วก็กดใช้งานได้ครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็น แถบ skill auto ชุดแรกที่เราเซตไว้นั่นเองครับ ที่น่าเสียดายอยู่อย่างก็คือ น่าจะมี ปุ่มขึ้นมาให้เราสลับตรงหน้าจอเลยครับ แบบ skill ที่เราใช้โจมตีแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามีก็จะสะดวกกว่านี้อีกครับ สามารถกด เปลี่ยนได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องปิด auto นั่นเองครับ มาดูเรื่องฟังก์ชันการตีบวกกันบ้างครับ
鎧よりも硬いもの。それは
สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือสามารถตีบวก4ให้สำเร็จได้ภายในครั้งเดียวครับ ด้วยการใช้ตัวหิน4ก้อนแล้วก็เงิน100,000ครับ แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ สามารถตีบวก4ได้ในเวลาเดียวกัน จำนวนที่มากขึ้นครับ สูงสุดที่ตีได้ก็คือ 20 ชิ้นครับในคราวเดียว คราวนี้เรามาดูเรื่องตัวแฟชั่นกันบ้างครับ ที่เหรียญนี้ครับเฟย่าคอย ได้มีการเพิ่มไอเทมแฟชั่นในส่วนปีกเข้ามาค่อนข้างเยอะครับ ใครสนใจปีกชิ้นไหนก็สะสมเหรียญเฟย่ามาแลกกันได้ครับ แล้วก็จะมีส่วนอื่นเพิ่มด้วยครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกหนึ่งที่ครับ นั่นก็คือที่เหรียญ Adventure Coin ครับ อันนี้เซิร์ฟใหม่อาจจะยากสักนิดนึงครับ แต่ว่าเซิร์ฟเก่าก็น่าจะสามารถแลกกันได้แล้วครับ พอเพิ่มปีกตัว Golden Wing Valkyrie เข้ามาให้แลกครับ รูปแบบก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ตรงนี้เลยครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ